สวัสดีครับ พี่น้องชาว PB ทุกท่าน วันนี้ก็จะมาไม่ได้รีวิวปืนเฮียอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็จะมา test ดูว่าการคลิกขวาของปืนลูกซองอันนี้ มันดีแค่ไหนสวัสดีครับ คนที่กำลังจะถูกปั๊ม
สวัสดีครับ
โหดีครับ ดีมากเอาวันนี้ก็จะมา คลิกขวาตีแม่งให้ดู มาอยู่เฉยๆหันหน้ามา 5 4 3 2 ปุ๊บ โอ้โห ไปแล้วโหอินวันครับ โอ้ สุดยอด
ไก่
สำหรับเตรียมช็อตที่2ครับ
สวย
เตรียมดูครับ
คนบินได้
เตรียมครับ คนบินเฮ้ยไม่โดนเย็บเป็นตี้โอ้โหล่องลอยครับล่องลอยไปไกลเลยครับ
โอ้ย โอ้โห บิน
สำหรับช็อตที่3ขอสัมภาษณ์มนุษย์บินของเราหน่อยครับ มีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ผมบินได้
เอาหันหน้ามาเลยครับ5 4 3 2 S โอ้โห ไปแล้วครับล่องลอยแอะติดฝาเลยครับ